ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดผู้ต้องสงสัยคนใหม่ คำพูดของเจียงซื่อดึงดูดความสนใจจากทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เจินซื่อเฉิงถามออกไปด้วยความกระตือรือร้นแม่นางเจียงจะพิสูจน์อย่างไร ใต้เท้าตามข้าไปที่ริมทะเลสาบจวิสยาได้หรือไม่เจียงซื่อถาม เจินซื่อเฉิงพยักหน้าได้สิ เดิมเขาก็จะไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดหลังจากซักถามเสร็จเช่นกัน ฝูงชนเคลื่อนตัวกลับไปที่ริมทะเลสาบจวิสยาอีกครั้ง เจียงซื่อยื่นมือชี้ออกไปใต้เท้าเจินดูนี่สิ พื้นที่ตรงนี้แม้จะมีรอยเท้าปนกันเต็มไปหมด ทว่ามีรอยเท้าอยู่รอยหนึ่งที่ชัดเจนมาก เจินซื่อเฉิงมองดูอย่างละเอียดพลางชี้ไปยังรอยเท้าขนาดใหญ่แล้วถามขึ้นแม่นางเจียงพูดถึงรอยเท้านี้ใช่หรือไม่ เจียงซื่อพยักหน้าใช่รอยเท้ารอยนี้เป็นของน้องรองหากใต้เท้าไม่เชื่อ สามารถนำรองเท้าที่น้องรองสวมอยู่ตอนนี้มาเทียบดูได้ ซูชิงอี้รูปร่างอ้วนท้วมเท้าทั้งสองข้างจึงมีขนาดใหญ่ตามจนน่าตกใจมีครั้งหนึ่งที่เจียงซื่อมาค้างคืนที่จวนโหบังเอิญได้ยินสาวรับใช้บ่นว่ารองเท้าของคุณชายรองนั้นทำยากก็เลยจำได้ขึ้นใจ เมื่อครู่มีฝูงชนแห่กันมายังที่เกิดเหตุเจียงซื่อรู้ดีว่ามันทำให้เรื่องลำบากขึ้น จึงได้แต่แอบหาเบาะแสอยู่เงียบๆมาโดยตลอดซึ่งไม่นานก็เจอเข้ากับรอยเท้ารอยนี้ นำรองเท้าที่คุณชายรองซูเออร์สวมอยู่ออกมาเทียบเจินซื่อเฉิงออกคำสั่งกับลูกน้อง ไม่นานลูกน้องก็ถอดรองเท้าออกมาข้างหนึ่งหลังจากเปรียบเทียบดูอย่างจริงจังแล้วก็เอ่ยขึ้นใต้เท้ารอยเท้านี้เป็นรอยที่เจ้าของรองเท้าทิ้งไว้จริงด้วยขอรับ เจียงซื่อก้าวไปข้างหน้าสามสี่ก้าวแล้วยืนนิ่งอยู่ที่ริมทะเลสาบจวิสยารอยเท้าสุดท้ายอยู่ตรงนี้ปลายรองเท้าชี้หันหน้าไปในทะเลสาบแสดงว่าก่อนที่น้องรองจะตกน้ำได้หันหน้าเข้าทะเลสาบจวิสยาหากน้องรองถูกคนผลักลงไปในน้ำเช่นนั้นฆาตกรก็ต้องยืนอยู่ข้างหลังเขาแน่นอนใต้เท้าว่าที่ข้าพูดมีเหตุผลหรือไม่ เจินซื่อเฉิงพยักหน้าที่แม่นางเจียงพูดก็มีเหตุผลเพียงแต่ว่านอกจากรอยเท้าของคุณชายซูนั้นก็มีรอยเท้าคนอื่นเต็มไปหมด หากจะหาตัวฆาตกรจากรอยเท้าพวกนี้คงเป็นไปไม่ได้ เจินซื่อเฉิงพูดไปพร้อมกับแอบถอนหายใจในใจ นี่มันคล้ายกับสถานที่เกิดเหตุหลายๆที่เลยมันมักจะถูกทำลายเบาะแสสำคัญหลายๆอย่างเพียงเพราะคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวพวกนี้ที่นำพาความลำบากอันใหญ่หลวงมาให้เดิมคดีที่ไขได้ง่ายกลับกลายเป็นยาก แต่ก็ไม่อาจเอ่ยตำหนิเพราะเรื่องพวกนี้ได้ เจียงซื่อจ้องมองรอยเท้าที่เต็มพื้นไปหมดได้แต่รู้สึกหนักใจ ท่ามกลางรอยเท้าพวกนี้จะต้องมีรอยหนึ่งที่เป็นของฆาตกรแน่นอนแต่น่าเสียดายที่มีทั้งคนเข้ามาช่วยและมุงดูจึงทำให้ไม่สามารถแยกแยะออกได้ตั้งแต่แรกแล้ว เจียงซื่อถอนหายใจออกมาเบาๆใต้เท้าเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้บอกว่าจะใช้สิ่งนี้เป็นตัวหาฆาตกร เพียงแต่อยากให้ทุกคนรู้จุดที่ฆาตกรยืนอยู่ในเวลานั้นหากมีฆาตกรอยู่จริงๆเขาก็ควรจะยืนอยู่ตรงนี้ทุกท่านเห็นด้วยกับข้าหรือไม่ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยอย่างไม่รู้ตัว เจียงซื่อจับชายกระโปรงยกขึ้นมาน้องรองรูปร่างอ้วนท้วมตกลงไปในน้ำก็ต้องมีละอองน้ำกระเซ็นออกมาแน่นอน เช่นนั้นเสื้อผ้าของฆาตกรก็ต้องเปียกมากแน่ๆแล้วอย่างไรละแดดแรงขนาดนี้เปียกได้ไม่นานก็คงแห้งไปแล้วโหยวซื่อโต้กลับ เจียงซื่อมองไปที่โหยวซื่อตอนที่ข้ากลับไปยังเวทีแสดงงิ้วได้ไม่นาน ผู้ที่เห็นข้าต่างก็พิสูจน์ได้ว่าเสื้อผ้าข้าสะอาดอยู่อีกอย่างป้าสะใภ้ใหญ่ดูไม่ออกหรือว่าชุดข้าเป็นเนื้อผ้าอะไร โหยวซื่อจ้องมองดูสีหน้าเปลี่ยนเล็กน้อยชุดที่เจียงซื่อสวมอยู่เป็นชุดสีเขียวสดใส ถูกตัดเย็บจากวัสดุราคาสูงชื่อว่าปี้อิงซาเมื่อนำเนื้อผ้าชนิดนี้มาทำชุดใส่ในฤดูร้อนเวลาสวมใส่มันจะเย็นสบายไร้เหงื่อสบายตัวมากสตรีผู้ร่ำรวยหลายๆคนต่างชอบสวมใส่ทว่ากลับบ่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งหากถูกน้ำหยดใส่ไม่ว่ากี่หยดมันก็จะกลายเป็นรอยคล้ายกับคราบน้ำมันแต่ที่กระโปรงของเจียงซื่อกลับใสสะอาดหมดจดไม่มีคราบอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว อย่างที่เจียงซื่อพูดแม้ฆาตกรจะระวังขนาดไหนแต่หากยืนอยู่ข้างซูชิงอี้ก่อนที่จะผลักลงไปในน้ำไม่มีทางที่จะไม่ถูกน้ำกระเด็นโดนใส่แน่ นางใช้ชุดกระโปรงสีเขียวพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้อย่างไร้ข้อกังขา เจียงซื่อไม่ได้มองโหยวซื่อที่สีหน้าย่ำแย่อีกต่อไป นางมองไปที่เจินซื่อเฉิงพลางอมยิ้มออกมาเล็กน้อยน่าเสียดายที่ข้าน้อยทำได้เพียงแค่แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง ส่วนเรื่องหาตัวฆาตกรนั้นคงต้องรบกวนใต้เท้าเจินแล้ว เป็นการยากมากที่จะปิดบังความชื่นชมในสายตาเจินซื่อเฉิงที่มองเจียงซื่อแม่นางเจียงทำได้ดีมาก เจียงซื่อย่อเข่าลงเล็กน้อยแล้วถอยไปอยู่ด้านข้าง เจียงจั้นดึงเจียงซื่อไว้เบาๆแล้วยกนิ้วโป้งให้นาง เจียงซื่อยิ้มตอบ แล้วหุบยิ้มลงอย่างรวดเร็ว บางทีอาจเป็นเพราะชาติภพที่แล้วซูชิงอี้จากไปด้วยอาการป่วยอย่างรวดเร็ว นางจึงทำใจยอมรับเรื่องนี้ไปแล้วเช่นนั้นแม้เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้ามันจะหนักหน่วงทว่ามันกลับไม่รู้สึกจัดการความรู้สึกยากเหมือนกับตอนที่เผชิญหน้ากับการตายของคู่สามีภรรยาหยงซังปัวเลยอ ถ้าเช่นนั้นเป็นไปได้ว่าฆาตกรอาจจะเปลี่ยนชุดโหยวซื่อถามโพล่งออกมา เจินซื่อเฉิงพยักหน้ามีความเป็นไปได้ โหยวซื่อกวาดสายตาออกไปช้าๆสุดท้ายก็หยุดลงที่เอ้อไทไท ทุกคนหันมองตามโหยวซื่อสาวรับใช้สองสามคนสีหน้าเปลี่ยนทันทีในขณะเดียวกันพวกนางก็นึกขึ้นได้ว่าตอนที่ร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดเอ้อไทไทสวีซื่อสวมชุดลายกลีบลูกพลับสีน้ำเงินจากนั้นก็ลุกออกจากงานไปกลางคันทว่าตอนนี้กลับสวมชุดผ้าทอลายดอกไม้สีกานพลูแทน เหตุใดน้องสะใภ้ถึงเปลี่ยนชุดโหยวซื่อเดินไปตรงหน้าจ้องมองสวีซื่อด้วยสายตาเคียดแค้น ก่อนหน้านี้ขณะที่กำลังดูการแสดงงิ้วบนเวทีนางชำเลืองเห็นสวีซื่อรีบเดินออกไปกลางคันอย่างไม่ตั้งใจในใจเกิดความสงสัยขึ้นมาเพียงแต่ไม่ได้คิดมากแต่พอมาคิดดูตอนนี้หากสวีซื่อเป็นคนลงมือกับลูกคนรอง เวลามันก็ประจวบเหมาะพอดี สวีซื่อมองโหยวซื่ออย่างเย็นชาข้าเปลี่ยนชุดก็ต้องรายงานพี่สะใภ้ด้วยหรือ ปกติเจ้าจะเปลี่ยนกี่ชุดข้าก็ไม่สนใจหรอก ทว่าตอนนี้อี้เอ๋อตายแล้ว เจ้าเปลี่ยนชุดจึงน่าสงสัยไงล่ะโหยวซื่ออารมณ์เดือดขึ้นมาใต้เท้าเจินก่อนหน้านี้ขณะที่ดูการแสดงนิ้วนางออกไปกลางคัน นับเวลาดูแล้ว มันพอดีกับตอนที่ลูกคนรองของข้าถูกฆาตกรรมนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแน่ ซื่อจือฮูหยินใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนไปเจินซื่อเฉิงพูดปลอบ สวีซื่อเอ่ยปากพูดน้ำเสียงเรียบเฉยพี่สะใภ้อย่ามาใส่ร้ายคนอื่นมั่วซั่วนะที่ข้าออกไปกลางคันก็เพราะสาวรับใช้มารายงานว่าเป่าเอ๋อตื่นแล้วข้ากลับไปป้อนยาให้เป่าเอ๋อยาเลอะเปื้อนชุดข้าแน่อนว่าข้าต้องเปลี่ยนชุดใหม่เรื่องนี้สาวรับใช้ข้ายืนยันได้ เมื่อได้ยินสวีซื่อยกซูชิงเป่าขึ้นมาพูดน้ำเสียงของโหยวซื่อก็เดือดพล่านขึ้นอีกเลิกเถียงข้างๆคูๆได้แล้ว เจ้าต้องทำไปเพื่อแก้แค้นให้เป่าเกอเอ๋อแน่ๆถึงได้ลงมือทำร้ายอี้เอ๋อ หุบปากนายท่านสุตะโกนลั่นออกมาสีหน้าเคร่งขรึมพูดจาเหลวไหลต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ได้อย่างไร ไม่รู้จักอายบ้างหรือ ข้าไม่ได้พูดจาเหลวไหลท่านพี่แม้ท่านจะไม่อยากให้ตระกูลอับอาย แต่ก็คงไม่อยากทำให้อี้เอ๋อนอนตายตาไม่หลับหรอกใช่หรือไม่ เจินซื่อเฉิงกระแอมเสียงออกมาซูซื่อจือข้าอยากฟังว่าเหตุใดซื่อจือฮูหยินถึงพูดเช่นนี้ ความเศร้าจากที่เสียลูกไปบวกกับคาดเดาเรื่องเจียงซื่อผิดทำให้โหยวซื่อยากที่จะควบคุมอารมณ์ได้ นางจึงพูดความในใจออกมาอย่างไม่ลังเลอี้เอ๋อสติปัญญาไม่สมประกอบทั้งยังชอบเล่นกับผู้อื่นสองวันก่อนขณะที่ชวนเป่าเกอเอ๋อเล่นซ่อนแอบอยู่ไม่ระวังผลักเขาตกลงมาจากภูเขาจำลองเป่าเกอเอ๋อบาดเจ็บที่หัวหมดสติอยู่นานสวีซื่อคงแค้นใจถึงได้ลงมือกับอี้เอ๋อแน่ พอได้ยินโหยวซื่อพูดถึงเรื่องลูกชายสวีซื่อก็ตาแดงก่ำแค้นเสียงหัวเราะพลางเอ่ยขึ้นพี่สะใภ้คิดผิดแล้วละหลังจากเป่าเกอเอ๋อได้รับบาดเจ็บข้าก็รู้สึกเสียใจมาก เช่นนี้จึงยิ่งไม่กล้าลงมือกับลูกคนอื่นในฐานะแม่คนหนึ่งข้าคงทำเรื่องเช่นนี้ไม่ได้หรอก ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยสิบสองลูกขนไก่ ทันใดนั้นเองน้ำเสียงอันเยือกเย็นของเด็กหนุ่มก็ดังขึ้น ข้าเจอเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง เด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ดสิบแปด เดินแหวกพุ่มไม้ออกมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าผู้คนและมีสุนัขตัวโตเดินตามติดอยู่ข้างหลังชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคิ้วโก่งได้รูปแววตาเป็นประกายแม้จะสวมชุดแบบธรรมดาที่สุดมันก็ยังคงขับให้เขาดูเด่นเป็นสง่าดั่งภูเขาหิมะที่ใหญ่ดูไม่ธรรมดาแถมสุนัขตัวโตที่อยู่ข้างกายเขาก็ดูท่าทางน่าเกรงขามเพียงแต่มันเดินขาเป๋เล็กน้อยจึงทำให้คนมองผ่านความน่าเกรงขามของมันไป เจียงจั้นอดกระซิบขึ้นข้างหูเจียงซื่อไม่ได้แปลกจริงพี่วีชีไปอยู่กับใต้เท้าเจินได้อย่างไรหรือว่าเขากลายเป็นลูกน้องใต้เท้าเจินไปแล้ว อาจเป็นไปได้เจียงซื่อก็เดาไม่ออกเช่นกันว่าเหตุใดอวีจินถึงได้ปรากฏตัวขึ้นที่นี่ หากเป็นเช่นนี้ก็ดีเจียงจั้นเอ่ยพึมพำ พี่อวีชีมีเรื่องให้ทำเป็นเรื่องเป็นราวก็ดีในอนาคตไปสู่ขอสตรีแต่งงานจะได้สะดวก เจียงซื่อรู้สึกว่าคำพูดของพี่ชายแปลกไปเล็กน้อยจากนั้นก็กวาดสายตามองไปที่อวีจิน ไม่นานอวีจินก็เดินมาอยู่ตรงหน้าเจินซื่อเฉิงพร้อมกับอมยิ้มออกมาใต้เท้าข้าเจอเรื่องน่าสนใจบางอย่าง อือไม่ทราบว่าเจอเรื่องอะไรหรือ เจินซื่อเฉิงมองเด็กหนุ่มตรงหน้าที่กำลังฉีกยิ้มอันเยือกเย็นออกมาพอนึกถึงฐานะตัวตนของเขาในใจก็รู้สึกสับสนมากคิดไม่ถึงเลยว่าคุณชายอวีท่านนี้จะเป็นเยี่ยนอ๋ององค์ใหม่องค์ชายเจดะที่อายุน้อยแถมยังไม่เคยโผล่หน้าออกมาให้ผู้ใดเห็นพอนึกถึงตอนที่กรมอาญายัดเยียดคนเข้ามาแล้วบอกว่าหลังจากนี้จะมีคนมาช่วยทำคดีเจินซื่อเฉิงก็ปวดหัวทันทีทว่าพอได้เห็นคนที่มาช่วยพร้อมกับรู้ตัวตนของอีกฝ่ายเขาปวดหัวยิ่งกว่าเดิมอีก สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดตอนทำคดีสำหรับเขาก็คือมีคนมาคอยชี้นิ้วสั่งหากองค์ชายเจ็ดท่านนี้อาศัยตำแหน่งของตนเข้ามาแซงแซงตามอำเภอใจเขาก็ไม่อาจไปที่กรมอาญาเพื่อขอถอนตัวได้เพราะการที่ให้องค์ชายแต่ละคนไปฝึกที่กรมต่างๆนั้นเป็นประสงค์ของฮ่องเต้ แต่สิ่งที่ทำให้เจินซื่อเฉิงคาดไม่ถึงก็คืออวิจินเป็นคนพูดเองว่าไม่อยากเปิดเผยตัวตนและให้ใช้ตำแหน่งในการเป็นลูกน้องของเขาเพื่อเข้าร่วมทำงานแน่นอนว่าเจินซื่อเฉิงก็ต้องเต็มใจอยู่แล้วแม้แต่เรื่องที่อีกฝ่ายพูดว่าตอนไปไขคดีจะพาสุนัขไปด้วยเขาก็ได้แต่ทำเป็นเอาหูไปนาเอาต้าไปไร่ อาแฮมช่วยไม่ได้สุนัขตัวนั้นเป็นถึงสุนัขของทางการ ถือเสียว่าเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วกัน อวิจินแบมือออกกลางฝ่ามือมีลูกขนไก่หลากสีวางอยู่ เจินซื่อเฉิงรู้เรื่องจากการไต่ถามมาไม่น้อยแล้ว เขารู้ว่าเดิมซูชิงอี้กำลังเตะลูกขนไก่อยู่ในสวนกับสาวรับใช้เช่นนั้นลูกขนไก่ที่ปรากฏอยู่ในมืออวิจินลูกนี้จึงมีกลิ่นตัวติดอยู่ ทันทีที่ซูชิงเสวียเห็นลูกขนไก่สีหน้าก็ซีดเผือดลงมากยิ่งขึ้น นางไปหาซูชิงอี้ตามคำสั่งของท่านแม่ใหญ่เห็นเขากำลังนั่งคลึงลูกขนไก่อยู่คนเดียวจึงใช้วิธีเล่นกับเขาเพื่อที่จะได้โน้มน้าวใจให้เขามาเล่นที่นี่ได้ แล้วลูกขนไก่ทำไมถึงได้มาโผล่อยู่ในมือของชายผู้นี้ได้ เมื่อนึกถึงทิศทางที่อวิจินเดินออกมาซูชิงเสวียก็กำมือแน่นอย่างไม่รู้ตัวเหงื่อผุดขึ้นมาเต็มฝ่ามือ ตอนนั้นนางกับซูชิงอี้เล่นกันอยู่ในศาลาเฉาหยาง ศาลาเฉาหยางอยู่ติดกับทะเลสาบจวิสยาทั่วทุกสารทิศเต็มไปด้วยดอกไม้ต้นหญ้าที่งอกงามหากมองจากทะเลสาบจวิสยาจะเห็นได้เพียงแค่ตัวศาลาจะมองเห็นทิวทัศน์ภายในไม่ค่อยชัดแต่ถ้าหากนั่งอยู่ในศาลาเฉาหยางแล้วมองผ่านพุ่มดอกไม้ต้นหญ้าออกไปกลับสามารถเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างได้อย่างชัดเจน ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่า ซูชิงเสวียมักจะรู้สึกว่าสายตาของเด็กหนุ่มที่ถือลูกขนไก่ไว้มือคล้ายกับจะมองมาทางนางซูชิงเสวียกำมือแน่นอย่าร้อนใจไปแม้จะเจอลูกขนไก่แล้วจะเป็นอะไรไปอย่างมากก็แค่พิสูจน์ได้ว่าพี่รองเคยอยู่ที่ศาลาเฉาหยางไม่มีใครรู้หรอกว่านางก็อยู่ที่นั่นด้วย ไม่ใช่สิมีอยู่คนหนึ่งที่รู้นั่นก็คือท่านแม่ใหญ่ ซูชิงเสวียชำเลืองมองต้าไทไทโหยซื่ออย่างระมัดระวังจากนั้นก็ดึงสายตากลับอย่างรวดเร็ว เดิมเรื่องนี้ท่านแม่ใหญ่เป็นคนสั่งการแน่นอนว่าท่านแม่ใหญ่ต้องรู้ดีว่านอกจากเจียงซื่อที่เจอกับพี่รองแล้วก็ยังมีนางด้วยแต่ว่าหากไม่ถึงทางตันท่านแม่ใหญ่คงไม่พูดออกมาหรอก พอคิดถึงตรงนี้ซูชิงเสวียก็แอบโล่งอก ข้าเจอลูกขนไก่นี้ในศาลาแสดงว่าหลังจากที่สาวรับใช้ละสายตาจากคุณชายรองไปเขาเคยรออยู่ในศาลาซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณชายรองซูอาจจะอยู่ในศาลาแล้วเห็นแม่นางเจียงเดินผ่าน ถึงได้พุ่งพรวดออกมา พอพูดถึงเจียงซื่อน้ำเสียงอวิจินก็อ่อนโยนลงทว่ากลับพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้มองนาง เจินซื่อเฉิงพยักหน้าเป็นการยอมรับการคาดคะเนของอวิจิน อวิจินคลึงลูกขนไก่หลากสีไปมาพลางเม้มริมฝีปากลงเล็กน้อย ได้ยินคนในจวนโหว่ากันว่าคุณชายรองเป็นผู้ที่สติไม่สมประกอบทุกคนลองคิดดูคนเช่นนี้จะมีความอดทนรออยู่ที่ศาลาได้หรือ เขาพูดไปพร้อมกับกวาดสายตามองผู้คนช้าๆแล้วเอ่ยเสียงเรียบขึ้นถ้าหากมีเช่นนั้นก็มีความเป็นไปได้อยู่เพียงอย่างเดียว นั่นก็คือตอนนั้นมีคนอื่นอยู่ด้วย ทุกคนได้ยินต่างก็ตกใจ ยังมีผู้อื่นอยู่ด้วยงั้นหรือหรือว่าตอนที่ซูชิงอี้เข้าไปขวางเจียงซื่อแท้จริงแล้วจะมีคนเห็น แล้วคนผู้นั้นเป็นใครทำไมถึงไม่ยอมแสดงตัวออกมา คำถามมากมายวงเวียนอยู่ในหัวของทุกคนทำให้ทุกคนต่างจ้องตาไม่กระพริบไปที่เด็กหนุ่มที่ดูไม่สะทกสถาน โหยวซื่อชำเลืองมองซูชิงเสวียด้วยสายตาแน่นิ่ง ที่จริงนางเอะใจตั้งแต่แรกแล้ว หากว่ากันตามที่นางสั่งหลังจากที่ซูชิงเสวียดึงความสนใจอี้เอ๋อให้ไปก่อกวนเจียงซื่อก็ควรจะไปตามหาคนให้มาเห็นเหตุการณ์นี้สิเช่นนี้เจียงซื่อกับอี้เอ๋อถึงจะได้ลงเอยเป็นคู่กัน ทว่าต่อมาเจียงซื่อกลับปลอดภัยไม่เป็นไรแต่อี้เอ๋อกลับตายอย่างไร้สาเหตุ โหยวซื่อมีเรื่องมากมายที่อยากจะถามซูชิงเสวียทว่าตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ยังหาโอกาสที่เหมาะสมไม่ได้ เมื่อต้องรับมือกับสายตาที่จ้องอย่างพิถีพิถันของท่านแม่ใหญ่ซูชิงเสวียแทบจะใช้แรงทั้งหมดที่มีพยายามควบคุมตัวเองไว้จะได้ไม่เสียอาการแล้วรีบก้มหน้าลง ในขณะเดียวกันซูชิงอวีก็ยืนหน้าซีดอยู่ข้างๆซูชิงเสวียและก็แทบจะยืนไม่อยู่ นางยื่นนิ้วมือที่สั่นระริกออกไปสะกิดซูชิงเสวียซูชิงเสวียเงยหน้าขึ้นมาทันทีแล้วสบตากับนางขนตาที่เรียงตัวหนาของซูชิงอวีสั่นระรัวพลางส่งสายตาเป็นเชิงถามซูชิงเสวียซูชิงเสวียยื่นมือที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อออกมาจับมือซูชิงอวีไว้แน่นเป็นการบ่งบอกว่าอย่าได้บุ่มบ่ามเข้ามาแทรก ซูชิงอวีรู้สึกเย็นยะเยือกตั้งแต่ปลายนิ้วไปจนถึงหัวใจความกลัวเริ่มแพร่กระจายออกมาทีละนิด คนผู้นั้นเป็นใครกันนายท่านใหญ่มองกวาดผู้คนออกไปสู่ด้วยสายตาที่เฉียบแหลมดั่งคมมีด นายท่านซูไม่เห็นความผิดปกติใดๆสุดท้ายจึงมองไปที่อวิจิน อวิจินยิ้มพร้อมกับแบมืออีกข้างออกคงจะเป็นเจ้าของผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ ผ้าเช็ดหน้าทำจากผ้าไหมสีขาวผืนหนึ่งปรากฏขึ้นในมือของเขาพลางขยับตามลมที่พัดมา ซูชิงเสวียรู้สึกสมองขาวโพลนไปชั่วขณะเซถอยหลังไป นางทำผ้าเช็ดหน้าหล่นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จริงสิ นางนึกออกแล้ว ตอนที่กำลังเล่นกับซูชิงอี้ซูชิงอี้น้ำลายย้อยลงบนหลังมือนางหลังจากที่นางใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดรู้สึกสะอิดสะเอียนจึงทิ้งผ้าเช็ดหน้าไป ซูชิงเสวียนนิ่งคิดในใจก็ยิ่งร้อนรุ่ม ทันใดนั้นจู่ๆซูชิงซวงก็เอ่ยปากขึ้นผ้าเช็ดหน้าแบบนี้ปกติจะเป็นของเจ้านายและบ่าวรับใช้ที่มีหน้ามีตาถึงจะใช้กัน พอได้ยินคำนี้ซูชิงเสวียก็นิ่งลง จะตื่นตระหนกไปไม่ได้ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไม่มีแม้แต่ลายใครจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นของนาง โหยวซื่อหลับตาลงไม่ผิดแน่ซูชิงเสวียเล่นกับอี้เอ๋อที่ศาลาเฉาหยางจริงๆแต่ไม่รู้ว่านางสารเลวนี่เห็นอะไรเข้าหรือว่านางสารเลวนี่อาจจะเป็นคนฆ่าอี้เอ๋อ